สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับพระฟ้าพระบ้านหมองมาราคาถูกๆนะคะ วันนี้ อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบ นะคะ สี่หกศูนย์ ค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะสำหรับช่องของเรานะคะ ก็เป็นช่องที่นำเสนอพระเครื่องนะคะ มีหลากหลายมากมายนะคะ ใน หนึ่ง อี พี และอีกหลายๆ อี พี นะคะ ในช่องของแม่ค้านะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดที่เพิ่งมาติดตามหรือว่าเพิ่งมาเปิดรับชมนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูในช่องของแม่ค้าได้เลยนะคะ ช่องของแม่ค้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ แม่ค้าขอแค่คนพร้อมรับนะคะ ส่วนพี่ๆที่สะดวกโอนแม่ค้าก็มีส่วนลดให้อยู่แล้วแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆที่ เป็นลูกค้าประจำของแม่ค้าก็จะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าช่องเรามีส่วนลดให้สำหรับ พี่ๆที่โอนเร็วโอนไวนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ดูแล้วถูกใจหรือว่าประสงค์อยากจะปิดพระนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ไอ ดี ไลน์ พระฟ้าหนึ่งสองสามเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ และหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะจ๊ะ สองช่องทางเดิมนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อาจจะยังไม่ได้แอดไลน์นะคะ หรือว่าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ แล้วหาไลน์แม่ค้าไม่เจอค่ะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แม่ค้าปักลิงก์ไว้ให้ค่ะ ง่ายๆ สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ แอดไลน์หาแม่ค้าโดยตรงค่ะ ก่อนจะชมคลิปกันนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดถูกใจ กดหัวใจให้กับช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันที่พระสมเด็จเหมือนเดิมนะจ๊ะ ทั้งหมด สามสิบสอง รายการนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีรายการไหนที่ถูกใจพี่ๆบ้างนะคะ ก็ลองพิจารณากันให้ดีนะคะ แจ้งปิดพระนะคะ ปิดเป็นหมายเลข สอบถามเป็นหมายเลขเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ อ่าดูรายละเอียดนะคะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะ แม่ค้าจะส่องให้ดูรายละเอียดนะคะพี่ๆ แต่สำหรับพระสมเด็จแม่ค้า อ่าไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรให้พี่ๆเยอะนะคะ ให้พี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังค่ะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เปิดที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อมาค่ะ รายการที่สอง ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ปิดพระช่องของแม่ค้าไปนะคะ ก็มีหลายๆครั้งก็ตอบกลับมาว่า โอ้โห พระสวยมากเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆ แล้วก็ขอบพระคุณที่ไว้วางใจช่องของแม่ค้านะคะ ช่องเราส่งจริง ส่งไว ส่งทุกวันนะคะ และก็ตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะ เปิดพระแล้วก็ราคาตามสภาพนะจ๊ะพี่ๆ เพราะฉะนั้นชอบปิดไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ รายการที่สองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่สาม ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสามนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อุ้ยขออภัยนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่สี่ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าแคปภาพหน้าจอนะคะ รบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขนะจ๊ะ ต่อมารายการที่ห้าค่ะ ด้านบนนะ ด้านหลัง หมายเลขห้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการที่ห้าค่ะ ต่อมารายการที่หกค่ะ ขอบด้านบนนะคะ ด้านหลัง ด้านข้างนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการที่หกค่ะ ต่อมารายการที่เจ็ดนะคะ ขอบนะ ด้านหลัง สองร้อยห้าสิบบาท รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อมารายการที่แปดค่ะ สำหรับพี่ๆที่ปิดพระสมเด็จไม่ทันเมื่อรายการเมื่อคืนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดู อี พี นี้กันนะคะ ปิดไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เรามี อี พี ต่อๆไปนะคะ พระสวยๆ ทุก อี พี อยู่แล้วนะคะ ขอบนะ ด้านหลัง รายการที่แปดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการที่แปดจ้ะ ต่อมารายการที่เก้านะคะ ถ้าเร็วไปพี่ๆสามารถย้อนดูคลิปได้เด้อค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านหลัง หมายเลขเก้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะ หมายเลขสิบ ใครที่เพิ่งเปิดมารับชมใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปช่องของแม่ค้านะคะ เพราะว่าแม่ค้ามีพระมาลง ทุกวันนะคะ อี พี หนึ่งก็ประมาณ สามสิบ กว่ารายการพี่เผื่อว่าจะถูกใจองค์ไหนบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ขอบนะคะ ด้านบน ด้านหลัง รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะ รายการที่สิบสอง ขอบด้านข้างนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสิบสองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมารายการที่สิบสามดูทันกันไหมเอ่ย ก็ไม่ได้เร็วมากนะ ค่อยๆดูไปนะคะพี่ๆ เพราะว่า ก็ถ้านานไปเดี๋ยวเวลาก็ช้าไปนะคะ แม่ค้าก็กะเวลาไม่ค่อยถูกนะ ย้อนดูคลิปหลายๆรอบได้ค่ะ ดูให้จบคลิปนะคะ เผื่อถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ต้องบอกที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ และถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะเบอร์โทรนะคะ จะได้แบบว่า ติดต่อง่ายนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ ไม่ฉะนั้นถ้าเกิดผิดพลาดก็จะล่าช้าไปนะคะ พี่ๆ หมายเลขสิบสามนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าแม่ค้าจะไม่ส่งพระนะคะ แม่ค้าก็ห่วงอย่างเดียวคุณลูกค้าไม่รับพระนี่แหละค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ เพราะแม่ค้าส่งจริงส่งไวส่งทุกวันอยู่แล้วนะคะ ขอบนะคะ ด้านหลัง รายการที่สิบสี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ ขอบนะ ด้านหลัง หมายเลขสิบห้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการที่สิบห้า พระสมเด็จนะคะ ผ่านไปแล้ว หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ เปิดที่ สองร้อยห้าสิบ เอามาดูรายการที่สิบหก เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณนะคะ พี่ๆ มีฝังตะกรุดตรงฐานพระตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ด้านหลัง เนี่ยค่ะ มีตะกรุดฝังใต้ฐานพระตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็มีรูปของหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ปริสุทธโธค่ะ รุ่นคูณเรารวยนะคะ คูณมั่งคูณมีนะคะ ขอบค่ะ ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าให้ดูรอบๆนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดค่ะ หลวงพ่อปานนะคะ เนื้อดินจ้ะ นะเป็นรูปปลานะ หลวงพ่อปานขี่ปลานะคะ ด้านบนนะคะ อุดผงด้านบน ด้านหลัง รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ หลวงพ่อปานนะคะ ต่อมารายการที่สิบแปดค่ะ เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยองค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอบขอบนะจ๊ะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปด สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระผงหลวงปู่ทิมจ้ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นนางพญานะคะ มาพร้อมตลับสวยๆนะคะ ด้านหลัง รายการที่สิบเก้านะคะสามร้อยบาทค่ะนางพญารายการที่สิบเก้าค่ะ ต่อมารายการที่ยี่สิบนะคะเป็นพระปิดตานะคะ เลี่ยมพลาสติกแล้วนะจ๊ะมีรูห่วงเจาะให้สามรูแบบนี้นะคะ ขออภัยนะคะสะท้อนไฟนิดนึงนะจ๊ะพี่ๆเวลาเลี่ยมพลาสติกมองก็ไม่ค่อยชัด นี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลัง หมายเลขที่ยี่สิบนะคะสามร้อยบาทกับพระปิดตาเนื้อผงนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดก็เป็นพระปิดตานะคะองค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ มาอ่าเลี่ยมมาสวยนะจ๊ะ นะคะมีฝังตะกรุดตรงนี้นะจ๊ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีค่ะ นี่นะดูขนาดนะคะอันนี้เป็นฝ่ามือแม่ค้านะจ๊ะดูขนาดนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดเด้อสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ ต่อมายี่สิบสองเลยค่ะเป็นพระผงวัดพับนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ดูรายละเอียดให้ดีนะคะพี่ๆแล้วก็ถ้าดูไม่ทันย้อนดูคลิปหลายๆรอบได้นะ ปิดไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว อี พี หน้าแม่ค้าก็มีพระสวยๆแบบนี้อีกเด้อ หมายเลขยี่สิบนะคะสองเอ่อยี่สิบสองค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะพระผงวัดพลับนะคะ ต่อมายี่สิบสามนะจ๊ะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆเนื้อดินจ้ะ นะ ด้านหลัง ขอบ รายการที่ยี่สิบสามนะคะพระซุ้มกอนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆเป็นเนื้อผงนะจ๊ะ เนื้อเก่ามากค่ะ นี่นะคะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมายี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นทะเลซุงค่ะพี่ๆองค์เล็กๆน่ารักน่าบูชามากๆค่ะ ให้เป็นของขวัญลูกหลานได้นะคะพี่ๆแขวนไว้เป็นสิริมงคลนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรุ่นทะเลซุงนะคะ ปีสองห้าศูนย์แปดเล็กมาก ด้านหลังนะคะ สองห้าศูนย์แปด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ สวยมากค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะดูยี่สิบหกกันค่ะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ นี่นะคะด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อคูณจ้ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะจ๊ะ ขอบ ด้านหลัง รุ่นสหกรณ์นะคะ ด่านขุนทดค่ะ พศ สองห้าสามศูนย์นะคะ สองห้าสามศูนย์จ้ะ ขอบนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสหกรณ์ค่ะ ปีสองห้าสามศูนย์จะ สองร้อยห้าสิบ ต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่บุญนะจ๊ะ ถ้าดูที่แม่ค้าส่องไม่ชัดนะคะ แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ภาพเพิ่มเติมแม่ค้าถ่ายชัดเจนนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ ขอบ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ พระพุทธชินราชหลวงปู่บุญค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อมาค่ะ ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด หลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ ด้านหลัง ที่ระลึกนะคะ สองสี่แปดห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่พี่ ขอบนะ รายการที่ยี่สิบแปดจ้าสามร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อจงนะคะสามร้อยบาทจ้ะ ต่อมายี่สิบเก้าเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะ กรมหลวงชุมพรจ้ะพี่พี่ นี่ด้านหลังพศสองสี่หกหกนะจ๊ะ กรมหลวงชุมพรนะคะเขตอุดมศักดิ์ค่ะ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะคะ ด้านหลัง นี่นะคะวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะคะสองสี่หกหกนะจ๊ะ ขอบเหรียญจ้ะ เหรียญข้าวหลามตัดนะคะกรมหลวงชุมพรนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมานะคะก็เป็นกรมหลวงชุมพรนะคะนี่เป็นเหรียญอาร์มนะคะกรมหลวงชุมพรจ้า อันนี้เป็นรุ่นที่หลวงปู่ทิมเป็นผู้ปลุกเสกนะจ๊ะพี่ๆ รุ่นนี้มีตอกโค้ดนะคะ สวยมากค่ะเหรียญนี้ ด้านหลังนะจ๊ะ ที่ระลึกพิธีเท ทองหล่อนะคะ พระรูปปากน้ำประแสนะคะ ออกวัดปากน้ำประแสนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ตอกโค้ดเลขเก้านะคะตรงนี้นะจ๊ะ ยี่สิบแปดมิถุนายนหนึ่งสองนะ ขอบเหรียญนะคะ โอเค นี่นะคะ เป็นเหรียญอาร์มนะคะ กรมหลวงชุมพรจ้ะ ออกวัดปากน้ำประแสนะคะ บล็อกเลขเก้านะคะ ต่อโค้ดเลขเก้าค่ะ หลวงปู่ทิมเป็นผู้ปลุกเสกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสอง หกร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดเลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะคะ พี่ๆปีศูนย์เจ็ดเด้อ เนียนบาติกแล้วเรียบร้อย ด้านหลังนะจ๊ะพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ฟั่นนะจ๊ะ ปีศูนย์เจ็ดจ้ะ ต่อมาสุดท้ายนะ รายการที่สามสิบสอง เป็นรูปภาพนะคะ หลวงปู่มหาศิลาจ้ะ อันนี้ไม่ไม่ต้องส่องก็ได้เนาะพี่ๆน่าจะเห็นนะ หรือต้องส่องอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นภาพถ่ายของหลวงปู่นะคะ ด้านหลังก็มียันปิดตาแบบนี้นะจ๊ะ รายการที่สามสิบสอง สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ผ่านไปอีกหนึ่ง อี พี นะคะ สำหรับวันนี้ อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบ นะคะ พี่ๆดู อี พี ดูหมายเลขให้ถูกต้องก่อนปิดพระนะคะ ระบุหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ เวลาพี่ๆปิดพระแล้วนะคะ เอ่อ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะ พี่ๆระบุให้ถูกต้องด้วยค่ะ เพื่อความรวดเร็วในการขนส่งนะคะ ไม่งั้นจะล่าช้ากันไปเนาะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับพี่ๆที่ช่วยปิดพระช่องของแม่ค้าทุกๆวันด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้พี่ๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ กับพระสวยๆแบบนี้อีก วันนี้แม่ค้าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ